ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกล้องงูรุ่นใหม่ให้ดูนะครับ รุ่น NTS 500 นะครับผมก็จะมาในกล่องแบบนี้นะครับเป็นกล่องกันกระแทกนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูข้างในกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ นี่ครับ กล่องกล้องงูนะก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับผมหน้าจอนะครับจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ขนาด 5 นิ้วนะครับผมหน้าจอความละเอียดก็ 1280 x 720 พิกเซลนะครับผมก็ความละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับแบบ Full HD เลย วิธีใช้งานเนี่ยค่อนข้างง่ายมากๆนะครับ คือสายเนี่ยมันต่ออยู่แล้ว สายมันถอดเข้าถอดออกได้นะครับ วันนี้ที่ผมเอามารีวิวเนี่ยนะให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือจะเป็นสายนะครับ ผมถอดให้ดูนะครับ จะเป็นสายขนาดความยาว 3 เมตร หัวกล้องนะครับ 5.5 มิล คือสายเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับ สามารถติดต่อทางบริษัทเราได้นะครับ ว่าต้องการความยาวหรือว่าหัวใหญ่ขนาดเท่าไหน เดี๋ยวเราจะหาให้นะครับผมก็หัวนะ ตัวกล้องรุ่นนี้นะครับ เลนส์จะมี2เลนส์นะครับ ก็คือ 2 ด้านหน้าแล้วก็ 2 ด้านข้างได้นะครับ มีด้านหน้าและด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย วิธีใช้งานก็ง่าย ๆนะครับ นี่เราก็ตรงนี้จะมีจุดสีแดงๆอยู่นะครับ ให้เราเอาสายกล้องเนี่ยครับเสียบเข้านะครับ ตรงนี้มันจะมีแง่งอยู่นะครับ กับที่ตัวสายนะจะมีแง่งอยู่ให้เราเสียบเข้าไปกับจุดสีแดงนะครับ เสียบเสร็จแล้วเราก็ทำการหมุนสลักนะครับ ล็อกให้แน่นให้เรียบร้อยนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับผมก็เปิดเครื่องครับ ก็เปิดนะครับ ค้างไว้ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะมีภาพขึ้นที่หน้าจอเลยเห็นไหมฮะเนี่ยผมก็ลองส่องให้ดูนะครับ ความคมชัดของภาพ สามารถเปิดไฟได้นะครับ ก็คือกดปุ่มนี้นะครับ ถ่ายภาพได้ถ่ายวิดีโอได้เนี่ยผมก็เปิดไฟให้ดูนะครับ ถ่ายภาพได้ถ่ายวิดีโอได้คุณภาพภาพว่าคมชัดมากๆนะครับ อันนี้ผมรีวิวให้ดูเบื้องต้นนะครับ ใช้งานง่ายครับนี่เพียงแค่เปิดเครื่องปุ๊บก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมาก แล้วตรงนี้นะครับ ผมก็จะมีคู่มือให้สำหรับใช้งานด้วยนะครับ สามารถอ่านคู่มือได้นะครับ ผมถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามทางบริษัทได้ครับ จริงๆก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับ ก็คือเสียบสายเปิดเครื่องก็ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยมันเป็นรุ่น 2 เลนส์นะครับ ก็มีหลายท่านสงสัยว่าถ้าเราอยากจะใช้เลนส์ด้านข้างเนี่ยทำยังไงนะครับ ตอนนี้ส่องเลนส์ด้านหน้าอยู่ ถ้าอยากใช้เลนส์ด้านข้างตรงนี้จะมีปุ่มนะครับ ปุ่มกดที่สายของกล้องนะครับ พอกดไป1ทีปุ๊บ มันจะสลับไปดูเลนส์ด้านข้างนะครับ เนี่ยไฟด้านข้างจะติดขึ้นมาแล้วใช่ครับ อยากจะกลับไปเลนส์ด้านหน้าใหม่เหมือนเดิมก็กดปุ่มเดิมครับ ทีนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเลนส์ด้านหน้าเหมือนเดิมครับ นะครับโอเคครับเบื้องต้นวิธีใช้งานก็ประมาณนี้ครับก็ใช้งานง่ายครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ